Hearing me fall in love, not with him, not with the past, but with no shove. Hearing me fall in love. Not with then, not with what was, but with no shove. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love. Hearing me fall in love.
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนให้ผลในช่วงเดือนกันยายนทั้งเดือนการทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะสำหรับ ชาวกรกฎชาวกรกฎเนี่ย ดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ ในเรือนมรณะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะคะเนื่องจากว่ามีการถอยหลังด้วยนะนอกจากเป็นมรณะแล้วก็ต้องบอกว่าคนที่มีคู่น่ะ นะคะต้องระมัดระวังความเปราะบางในความสัมพันธ์หรือสุขภาพของคนรักคู่ครองหรือของตัวเอง ในส่วนของคนโสด อาจจะมีเกณฑ์ได้พบชาวต่างชาติไปเลย หรือพบรักออนไลน์ก็ได้นะคะ เอ่อแต่ว่าส้มจะต้องบอกว่า มันมีเรื่องคนเก่าๆเข้ามาด้วยเพราะว่าอะไร ในช่วงกันยาเนี่ย นะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์เนี่ยมีการพัก เดินถอยหลังเดินถอยหลังราศีคือพักราศีนะคะไม่ได้พักองศา มันมีการเดินไม่ปกติ นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของคนรักเก่าอ่ะอาจจะมี <laughs> ไม่รู้เก่าไหนนะอาจจะมีกลับเข้ามาในเรื่องคนรักเก่า อืมนะคะแล้วก็มีในเรื่องปัญหาความสัมพันธ์ได้อ่ะนั้น มาดูกัน มาดูรายละเอียดกันที่ไพ่กันบ้างนะคะเริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจนมีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า หกเดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่นะคะมาดูรวมกันตรงนี้เลย อีกอย่างหนึ่งค่ะดาวศุกร์นะคะอยู่ในเรือนชะตาคุณ เป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นส้มมองว่าในเรื่องของเสน่ห์ของคุณ หรือบางคนเนี่ยก็มีมีความรักมากกว่าหนึ่งก็มีมีเข้ามาใหม่มีอะไรแบบเนี้ย คนโสดที่รออยู่ส้มมองว่าถ้ามีเป็นชาวต่างชาติเข้ามาจะค่อนข้างดีเสน่ห์ดีต้องบอกแบบนี้นะคะ อ่า ขึ้นไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่เดวิลหัวกลับค่ะ คนเก่าอ่ะ คือถ้าเกิดว่ามีคนรักของคุณอยู่แล้วเนาะ นะคะ มันมีเรื่องของคนเก่าๆอ่ะ มีความสัมพันธ์กับคนเก่าๆในช่วงต้นเดือนอ่ะ ทั้งๆที่คุณอ่ะ หรือคนรักของคุณเนี่ย มีกันอยู่แล้วอะเข้าใจใช่ไหม คนมีคู่มันจะมีความสัมพันธ์เก่ากลับเข้ามา ขึ้นไพ่ชาวมังกรนะคะ อืม ขึ้นไพ่ชาวมังกร นะคะ มันเป็นแบบการกลับเข้ามาเพื่อมีความสัมพันธ์เพียงชั่วคราวอะ อืม แล้วก็จบความสัมพันธ์เลยนะคะ เออ ประมาณนี้เลยนะคะ เอ่อ ขึ้นไพ่หกดาบหัวกลับนะคะ ความสัมพันธ์เปราะบางจริงๆค่ะ ต้องบอกเลย มีความสัมพันธ์เปราะบางนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลย อย่างที่บอกไปเลยว่า ความสัมพันธ์ในบางคู่เนี่ย พอเป็นเดวิลหัวกลับ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ไม่ได้หลงไหลกันมากแล้ว หมด passion ไม่ได้หลงไหล เคมีไม่ได้เยอะ รู้สึกว่าไม่ได้ เคมีมันไม่ได้ ไม่ใช่ แบบนี้ค่ะ เคมีมันลดลง เออ ความสัมพันธ์ก็เลยอาจจะมีในเรื่องของมือที่สามเข้ามา ซึ่งเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคะ อืม ขึ้นไพ่สามดาบเนี่ยค่ะ มีคนไม่ยอมปล่อยความสัมพันธ์ไปนะคะ แม้ว่าจะมีความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งก็ตาม ดุด้วย ขึ้นไพ่ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล หรืออาจจะเป็นชาวกรกฎเองก็ได้ และคนที่ดุส่วนใหญ่เป็นไปในทางฝ่ายชายนะคะ อาจจะชอบมีความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่ง แต่ก็ไม่ยอมปล่อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไป แม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอยากจะปล่อยเต็มที่อยู่แล้ว อืม ดุมาก มีคนไม่แฟร์ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีคนไม่แฟร์ในความสัมพันธ์นี้ ครึ่งเดือนหลังขึ้นไพ่เก้าเหรียญนะคะ เหมือนจะกลับมาดีกันนะคะ แต่ก็อารมณ์แบบเหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างพึ่งพาตัวเองได้ ภาพลักษณ์ ส้มมองว่าชาวกรกฎที่มีคู่ที่เป็นตัวจริงที่คนอื่นเขารู้กันนะคะ เป็นในลักษณะที่ภาพลักษณ์ข้างนอกอ่ะเหมือนยังคบกันอยู่อ่ะ เหมือนยังเป็นแฟนกันยังคบกันอยู่เลย ภาพลักษณ์ภายนอกคือคนเห็นแบบนั้นเลย เออ แต่ข้างในอ่ะคือเหมือนต่างคนต่างอยู่ อารมณ์แบบดูแลตัวเองกันต่างคนต่างอยู่เงี้ย แต่ก็มีการเปย์กันนะชวนกันไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะ กลางเดือนกันยาเนี่ย ไว้จะค่อนข้างดีนิดนึง จะค่อนข้างสงบ แต่ว่าความหวานน้อยนะคะ มันเป็นเหมือนการสร้างภาพน่ะนะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Hierophant ด้วยนะคะ อืม ขึ้นไพ่ชาวพฤษภด้วยค่ะ ส้มมองว่า ถ้าเป็นความสัมพันธ์กับชาวพฤษภก็เหมือนอย่างที่บอกแหละ ภาพลักษณ์มันต้องมาก่อน แต่ความหวานมันมันน้อยลงนะคะ และต้องบอกว่าอาจจะมีการคุย มันมีเรื่องราวของผู้ใหญ่ด้วยที่เป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ในบางคู่เป็นเรื่องของความรักสามเศร้า หรือ passion ที่หมด แต่ในบางคู่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ที่ทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ นะคะ อืม หรือมีใครบางคนในที่นี้แต่งงานไปแล้ว มีคู่ไปแล้ว นะคะ เออ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Lovers หัวกลับนะ โดยเฉพาะกับชาวมิถุน นะคะ ชาวกรกฎกับชาวมิถุนอาจจะไปกันต่อไม่ได้ ประมาณนี้เลย ให้ระมัดระวังนะคะ คืออาการอะความรักอะมันจะ มันจะแบบ passion น้อยลง แล้วมันจะเปราะบางที่สุดในช่วงปลายเดือนกันยา อาจมีบางคู่ที่ไม่ไปต่อกัน ต้องบอกแบบนี้นะคะ เออ ไม่ไปต่อกันเพราะเพราะหมด passion หรือว่ามันมีของเรื่องของคนเก่าๆฝั่งใดฝั่งหนึ่งกลับเข้ามาด้วย มันเต็มที่แล้วอะก็มี นะคะ เหมือนทนมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็มี อืม นะคะ ผู้ที่มีอิทธิพล กับชาวกรกฎมีชาวธาตุใดราศีใดบ้าง นะคะ หลายๆคู่กับชาวกรกฎอะเหมือนต่างคนต่างอยู่ เออ อารมณ์อะเหมือนแบบนี่ปัญหาในความสัมพันธ์มันคือการแบบต่างคนต่างอยู่แล้วแบบว่า ผู้หลักผู้ใหญ่อะ ทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์อะ เออ แล้วแบบมันทำให้ไม่มีเวลาในการไปเที่ยวด้วยกันอะคุณ เออ หรือ หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่สามารถพาอีกคนหนึ่งไปเที่ยวได้ ไม่สามารถพาไปใช้เวลามีความสุขด้วยกันได้แบบเนี้ย หรือเป็นตัวจริงซึ่งกันและกันแต่ไม่ให้เวลากันอะ เออ มันแปลกปะ passion มันหมดนะแบบเนี้ย เออ นะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลขึ้นไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันหัวกลับค่ะ นะคะ ชาวธาตุดินเนี่ยเขา ส้มมีความรู้สึกว่าเขาไม่ ไม่โอเคอะ ความรู้สึกอะ เออ เขารู้สึกไม่มั่นคง เวลารักกับชาวกรกฎเขารู้สึก ในช่วงนี้เขารู้สึกไม่มั่นคง ไม่มั่นใจ ในตัวชาวกรกฎนะ อืม หรือมีเรื่องไม่พอใจ หรือผู้ใหญ่ทางเขา ไม่ชอบคุณก็ได้ นะคะ เออ ผู้ใหญ่ทางเขาไม่ชอบคุณก็ได้ นะคะ หรือเขามีคนของเขาอยู่ มีคนของเขาแล้วเหมือนประมาณว่า คนของเขามา แสดงตัวว่าไม่ชอบคุณก็ได้นะ The Hierophant หัวกลับนะคะ ชาวพฤษภนะคะ ชาวพฤษภเนี่ย คือส้มมีความรู้สึกว่าเขาอึดอัดใจ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่เท่าเทียม ระหว่างเขากับคุณ เขาอาจจะคิดที่จะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อืม The Emperor นะคะ ชาวเมษหรือชาวต่างชาติก็ได้ เขานิ่งๆอ่ะ ดูสถานการณ์ นะคะ ในบางคนอาจจะเป็นคนที่มีคู่แล้วได้ เพราะว่าไว้มันแลดูอบอุ่นเกินไป ถ้าเขาเป็นตัวจริงของคุณ เขาจะนิ่งๆไม่หวาน แต่ดูแลอยู่นะคะ ถ้ามีขึ้นธาตุหรือว่าราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกธาตุทุกราศีค่ะผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวกรกฎนะคะ ในกรณีแรกนะคะ ส้มมองว่า เขาแลดูนิ่งๆ เขายังดูแลคุณอยู่ แต่เรื่องเงินดูแลลดน้อยลง เขามีเรื่องที่อึดอัดใจและรู้สึกไม่มั่นคง และเขารู้สึกว่าเขาอยากจะตัดจบความสัมพันธ์กับคุณไปเลย เออ ในอีกกรณีหนึ่งค่ะ ตัวเขาเองมีความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่ง อืม นะคะ หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ทางฝ่ายเขา หรือเขาอาจจะมีคนอื่นอีกด้วย นะคะ เขายังดูแลคุณดี แต่ว่า passion ความรักความหวานมันลดน้อยลงมากๆ ประมาณนี้เลยนะคะ มาดูในเรื่องของคนโสด โสดสนิท โสดมีคนเก่า โสดมีคนคบ หรือคุยไม่ถึงหกเดือนค่ะ นะคะ เอ่อ โสดสนิท โสดมีคนเก่านะคะ อาจจะมีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันกลับเข้ามานะคะ แต่ก็ สุดท้ายแล้วอาจจะฝ่าด่านญาติหรือว่า อืม มัน มันเหมือนกับว่า มันอาจจะมีใครที่ไม่ได้โสดจริงอะ มีอยู่หนึ่งคนเนี่ย ทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ เนาะ รักเก่ากลับมาแล้วไม่รอด ประมาณนี้เลย นะคะ คนโสดสนิท ระวังที่ตัวเราจะไปเสิร์ฟ ความสัมพันธ์รักสามเศร้า โสดสนิทจริงหรือเปล่าล่ะ บางคนโสดไม่สนิทอะ ไปเสิร์ฟความสัมพันธ์รักสามเศร้าให้กับคนอื่น อันนี้ให้ระวัง นะคะ อืม เดี๋ยวบางคนเขาก็จะไม่ไปต่อกับเรานะคะ อืม คนที่ ส่วนคนที่โสดสนิทนั้นให้ระมัดระวังการที่ เราอาจจะ มีการศึกษาหลายๆคนก็ได้แล้วรถไฟชนกันได้นะ เพราะว่าขึ้นไพ่สามดาบ รถไฟชนกันได้นะคะ แล้วจะต้องจบกับ กับ คนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ ระวังการที่ตัวเราเองเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้า คือเขาไม่ได้มีเราคนเดียว เขาบอกว่าโสดแต่จริงๆไม่โสดจริงแบบเนี้ย อืม นะคะ เป็นการคุยกันที่ไม่ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องการอยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนต่างคนต่างอยู่แปลกๆ สังเกตตรงนี้ เขาอาจจะมีผู้ใหญ่ ที่ค่อนข้างสติ๊กในตัวเขา เลือกคนรักไว้ให้เขาแล้ว หรือว่าเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ พิจารณาตรงนี้ให้ดีนะคะ ส้มมองว่าคนโสดชาวกรกฎอะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีแค่เรา รู้สึกเอะอะ คุณน่าจะตัดจบเลยแหละ อืม นะคะ มีชาวพฤษภเข้ามา มีชาวเมษเข้ามา ชาวพฤษภเนี่ยอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะ ดูดีๆนะ นะคะ อาจจะมีคู่อยู่แล้ว นะคะ หรือเขาอาจจะแค่อึดอัดใจกับคุณก็ได้ นะคะ อืม หรืออาจจะติดในเรื่องของผู้ใหญ่นี่แหละ นะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันมาเปย์คุณนะคะ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วคนโสดหลายๆคนก็นึกถึงเรื่องความเหมาะสมนะ คิดถึงเรื่องของภาพลักษณ์ ความเหมาะสม ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะเลือกคนรักสักคนเนี่ย ส้มมองว่า คุณมองว่าคนคนนั้นน่ะจะต้องเป็นคนที่ใช้เงินไม่เปลือง หรือเข้าใจคุณ เอ่อ หรือผู้ใหญ่ทางคุณรับได้ เป็นคนที่มีภาพลักษณ์ดีมากๆ คุณชาวกรกฎใส่ใจในเรื่องภาพลักษณ์มาก ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ ถ้าใครไม่ผ่านในเรื่องของภาพลักษณ์เนี่ย คุณไม่ไปต่อ นะคะ ในเรื่องของ เอ่อ คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์กลับไปหา นะคะ คนรักเก่าแล้วมีปัญหากับคนที่คุยอยู่ได้ นะคะ กับคนคุยเนี่ยมีการ แบบ อาจจะมีปัญหารักสามเศร้ายื้อแย่งแย่งชิง และอาจจะมีการมาคืนดีกันในช่วงกลางเดือนนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยส้มมองว่ากับคนคุยเนี่ย ก็อาจจะไม่ผ่านด่านญาติๆก็ได้ นะคะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีคนของเขาอยู่แล้วก็อาจจะมีการตัดจบความสัมพันธ์โดยเฉพาะกับชาวมิถุนหรือกับชาวพฤษภนะคะ อืม อาจจะมีการตัดจบเพราะว่ามีความรู้สึก ไม่เชื่อใจไม่มั่นใจ มีเรื่องความรักสามเศร้าหรือญาติผู้ใหญ่ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่ Shadow Scap Tarot แนะนำอะไรกับชาวกรกฎค่ะ เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ Queen of Cups หัวกลับ โดยเฉพาะชาวกรกฎที่เป็นเพศหญิงค่ะ ชาวกรกฎที่เป็นผู้หญิง นะคะ ส้มจะบอกว่าคุณอย่าใจดีเกินไป คุณอย่าใจดีเกินไป แบบอีกฝ่ายหนึ่งให้คุณทำยังไงคุณก็ทำ รัก คุณรักเขามาก คุณอยากมีแฟน คุณอยากมีเขายังอยู่ในชีวิต นะ คุณใจดีเกินเหตุไม่ได้นะคะ คุณต้องมีหลักในการคงไว้ซึ่งคุณค่าของตัวเอง ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมาบอกให้คุณจะต้อง ไม่คงคุณค่าตัวเองอะอยู่ในความสัมพันธ์แอบๆซ่อนๆอะ เออ หรือแบบ เขา เป็นคนกลางที่ไม่ดีอะ ผู้ใหญ่ไม่โอเคกับเราแล้วเขาไม่จัดการอะไรอะ ส้มว่าอันเนี้ยมันเจ็บปวด คุณไม่ควรอยู่กับความเจ็บปวดตรงนี้นาน ไม่ควรใจดีในเรื่องที่ลดคุณค่าตัวเอง นะคะ อืม ในส่วนของ เอ่อ ผู้ชายนะคะ ผู้ชายชาวกรกฎนะคะ ส้มมองว่าตัวคุณเองอาจจะมีอารมณ์แกว่งๆเหมือนกัน หรือได้รับอารมณ์แกว่งๆมาจากอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งคุณก็ต้องดูด้วยค่ะว่าอารมณ์เขาแกว่งเพราะอะไร เขาอาจจะมีเรื่องราวเจ็บปวดมาก่อนกับคุณก็ได้ จนอารมณ์เขาแกว่งก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ พิจารณาดูให้ดีนะคะ เปิดไพ่ค่อนข้างเข้าข้างฝ่ายหญิงนะคะ ถ้าคุณอยากได้นางฟ้า คุณก็ต้องหาสวรรค์ให้เขา คุณต้องหาไวบ์หรือพลังงานดีๆนะคะ เออ ให้เขาก่อนปะ อืม มาดูไพ่นางฟ้านะคะ แนะนำอะไรกับชาวกรกฎนะ เป็นพลังงานดี เป็นไกด์แนวทางที่ดีนะคะ Release your ex ค่ะ เก่าอะเอาออกไปก่อน เออ จะคุยอะไรกับคนใหม่ก็เอาเก่าออกไปก่อนสิคะ ปลดปล่อยคนเก่าออกไป ปัจจุบันทำให้ดี มีคนปัจจุบันอยู่ อย่า อย่าไปเอาเก่าเข้ามา ศึกษาใครอยู่นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาคนเก่ากลับเข้ามาเทได้เลย หรือตัวคุณเองอย่าเอาคนเก่ากลับเข้ามานะคะ หรือแค่มีความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไม่ควร ส้มต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ปล่อยคนเก่าไปก่อนเนาะ New Love นะคะเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ที่ดี จะยังคงอยู่กับคุณ ความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีๆ เปิดใจเนาะนะคะ อย่าเป็นอะไรกับคนเก่ามาก คุณจะเดินหน้าไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์ใหม่มี passion นะ อืม นะคะ New Love ความสัมพันธ์ใหม่ Romantic Feeling เลยนะคะ แล้วก็มี passion ต่อกันด้วยค่ะ นะคะ คือส้มจะบอกว่าให้คุณเลือกความสัมพันธ์ที่มี passion กับคุณจริงๆ อย่าไปฝืนเลือกความสัมพันธ์เก่าที่มันไม่ได้มี passion แล้วนะคะ เออ เลือกความสัมพันธ์ที่มี passion แล้วจะอยู่ด้วยกันได้นานนะคะ มีความหลงไหลอ่ะ เออ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความหลงไหลความโรแมนติกอะไรแบบนี้ค่ะ อืม นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณปลดปล่อย energy เก่าๆไปได้อ่ะ ที่มันไม่ดีกับคุณน่ะ แล้วเปิดใจให้กับอะไรใหม่ๆอ่ะ ส้มจะบอกเลยว่าคุณจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่แบบมันสดชื่นนะคะ มันทั้งมีวัยที่แบบน่ารัก สดชื่น หลงไหลซึ่งกันและกัน โรแมนติกมากๆนะคะ มาดูลักษณะเนื้อคู่กันบ้างนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ในช่วงกันยายนอาจจะเป็นคนใหม่เข้ามาหรือคนที่คุณมีอยู่แล้วโน่นนั่นนี่ ว่าลักษณะไหนที่ตรงกับการเป็นเนื้อคู่ของคุณเนาะนะคะ มีธงแดงขึ้นด้วยคุณ ชาวกรกฎคะ อืม นะคะ ลักษณะของคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ มีความเป็นเนื้อคู่ของคุณ อาจจะมี red flag อาจจะมีธงแดงนะ คือนิสัยเขาอะ นิสัยเขาอะอาจจะเป็นคนแบบเอาแต่ใจได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ต้องค่อยๆปรับตัวกันไปอะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องปรับเลยนะคะ อืม อาจจะมีลักษณะนะคะ ที่เหมือนกับว่า ไม่ถูกใจกันอยู่บ้าง <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะ Stay optimistic about your love life คุณจะต้องให้คุณค่าตัวเองนะคะ เออ คิดดี มีพลังงานดี ซื่อสัตย์กับตัวเอง คงคุณค่าไว้ให้ตัวเองแล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดี เอ่อ เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนที่มีคุณค่าเช่นเดียวกัน เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนที่มี มีพลังงานดีเยอะมาก เนื้อคู่ของคุณอ่ะจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ อืม ลักษณะเนื้อคู่คุณอ่ะมี red flags บ้างในบางเรื่อง ส้มต้องบอกแบบนี้นะคะ นะ แต่ว่า อ่ะอ่าส้มมองว่า red flag มันคือความเอาแต่ใจในบางเรื่องหรือว่าอาจจะเป็น trust issue อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใจใครแบบนี้ก็ได้นะ นะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนมีพลังงานดีมากๆเลยแบบ พลังงานแบบ เป็นคนโรแมนติก เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนชัดเจนอะ มันก็เลยบางทีเขาอาจจะแสดงด้วยด้วยอารมณ์ออกมาก็ได้ คือเป็นคนชัดเจน เป็นคนเคลียร์ เป็นคนแบบ คิดดีกับตัวเอง ในเวลาที่เขาอารมณ์ดีๆ อย่างที่บอกว่าถ้าเราสร้างสวรรค์ให้กับเขา เขาอารมณ์ดีเนี่ย คือมันจะเป็นอะไรที่แบบเขาจะอารมณ์ดี อืม ปกติคือเขาเป็นคนอารมณ์ดีอะ ต้องบอกแบบนี้ นะ เนื้อคู่ชาวกรกฎปกติเป็นคนอารมณ์ดีและรีทรีตนะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบว่าชอบเที่ยวธรรมชาติอะ เออ มีโลกส่วนตัวสูง คล้ายๆคุณ นะ เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงหรือชอบเที่ยวแบบ ชอบไปสวนสาธารณะ ชอบ ชอบ เอ่อ อยู่ อยู่กับบ้าน มีโลกส่วนตัวสูง introvert นะคะ ไม่ค่อยเที่ยว หรือเที่ยวก็จะเป็นแบบ สวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะมีคาเฟงคาเฟ่บ้าง หรือว่าเป็นในลักษณะที่ชอบแบบ ชอบเที่ยวธรรมชาติประมาณนี้ อืม นะคะ จะคล้ายๆคุณนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวกรกฎ ขอให้ชาวกรกฎมีความรักที่ดีนะคะ โชคดีในความรักทุกคน แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Hey, ไปเจอกับรักที่ใด เออ ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมซะอีกนั่นแหละฮันแน่บอกว่าว่างแต่ไล่ดู story ทุกวันปากบอกไม่หวั่นแต่เจอหน้าผมก็ทำหลุดฟอร์มกัน จะบอกว่าไม่รู้ใจตัวเองก็ไม่เชื่อ เพราะภาษากายของเธอมันฟ้องแทบจะเขียนชื่อผมลงเสื้อ ใครกันแน่ที่เผลอใจไปก่อน ใครกันแน่ที่รอข้อความตอนนอน ระวังตัวหน่อยนะครับ คุณกำลังตกหลุมของคุณเองครับฟ้าฟ้าผมแค่ยืนเฉยๆยังทำให้เธอสั่นก็เพราะผมรู้ทันก่อนเธอจะรักผมใส่ตัวเอง